โมีรูดไมไดมีรูดหรบ้าสบายดีพอแห้พี่น้องผู้ตดดีตามและหับชมมืนนี้กะมาพบก,กับบ่าวละมอนคือเก้านะทุกคนมื่อนี้ค่อยสีออกไปหาลัดเสากับทีมงานผูหนึ่งนะทุกคนแต่ว,วงวงว่ามันสีมารือบอ่นะทุกคน เนี๋ยนเลิกไปติดตามครับชมไปเบิงน้ำเดียวว่าค่อยสีมารหรือบ่มอนี่นะแต่ก็ได้นะทุกคนยิงไปแล้วสองบาดกี่นี่นะยิงกระเตยเลยถือบอืออ่ะเชื่เลยถือมาคู่โตบออ๋อสองบาทสองโตได้โอ้เพิ่นเวาเพิ่นยิงกระเตยนะทุกคนยิงสองบาทถือสองโตแต่เพิ่นยังไม่ทันได้ห้าไปเอานั่น Phần bọc hãy khói ra phải không? Phần dưới sương quốc mái này tựa nâng. Này, thưa con. Cái tè. Tựa nâng nè. Thì tựa nâng phần ทุกคนสองโตัวอตอนนี้คอยกับทีมงากนก็สิได้หายิิงเลอะมือนะทุกคนมือหายามกรับเลยนะทุกคนโอ้โ่ามันสิถืหรือบอนะเป็นะไเลิอกอะไปลุ้นน้ำเดียวว่ามันสิถืหรือบอ อันนั้น็นได้เอาไปยามกับนะทุกคนเลือกถือบอถือตัวหนึ่งนะทุกคนหนูเพื่อนะหนูได้ได้แล้วตัวหนึ่งนะทุกคน ยามทำอีกกรมาลดนะเดี๋ยวเฮากัสศพบิพย,ายามเบื้องล้างต่อไปตอนนี้เพื่อนกัได้เฮาไปยามเบื่องอีนะหลังนี้แต่บอกผมว,ว่าไม่ซื้อได้บอนะถือบอลถือเด้งเท่าเด้องอีกแล้วนะทุกคนนี่ก็บศิได้ไปยามล้างต่อไปอีก มาวันนี้ก็เพินเทาไปยามล่างชุดท้ายแล้วนะชุดทุกคนโอ้โหมปนสิทธิ์แล้วว่าเปินว่ามากระบอกร้อนนะทุกคนมันก,กินเท้ามากระบกอตอนนี้คอยกาได้มาฮอ บอลพักของคอยแล้วนะทุกคนแต่ว่าทางทีมงานเพื่อนก็นยังประทันด้มาจะคนอยู่เราคอยสองคนนี่แหละอยู่บอลพัก,กี่กะนี่นี่ก็เป็นกระแตสองตัวกับนูแดงสองตัวนะทุกคนทางรัดเสาแล้วก็พยายามกราบแน่เดี๋ยวคอยสิรอท่าทีมงานเข้ามาครบ เดี๋ยวคอยสิถามเบิ่งว่าเพิ่นได้เพิ่นแน่นี่นะทุกคนทางกุเตงการยังพัฒน้ตื่นนะอตอนนี้ทีมงานเราก็ได้มาแล้วเดี๋ยวคอยสิบทรามเบิ่งว่าเพิ่นได้เพิ่นแน่ได้ไปเหรือ,อได้กระห o t ตัวนึงนะทุกคน นี่ตัวใหญ่นะทุกคนนะยังเหลืออีกทีมงานผู้นึงนะทุกคนเป็นยังบ่ทันได้มาอืกเกดเพิ่นก็ได้มาแล้วนะถือว่ามาครบนี่นี่เป็นได้กะอมานี่สิรับผาระนี้กันบ่ถงนี้ก็แล้ว หลังจากที่ทีมงานไปเล้ยมาครบแล้วก็สิได้จี้กระเหาะแล้วก็กระไนให้ยู่ให้กินในมันนี้ก็ จ่ากี้ไปเลยแล้วก็นี่ก็จะได้ลงไปจ่า น,นี่ก็พักแล้วไปเลยแล้วนะทุกคนวันนี้ก็จะได้ตำมาคิดเจอ นี่นะทุกคนงานเราก็ได้ค้างมอไปเลยแล้วปุุงเคืองไปเลยแล้วล่ะก็ทาแต่น้ำพดท้าเขาได้เ้อน้ำอีเชอโอ้ลูดในไรมีลูดหรือบ่าปลาเลยจต่ปลาสีขาววะสีขาวน,นี่มีประมากนะทุกคน

เกคข้างนี้นะาาตัวลูาาต,วตัวลูกลกกรมีนะทุกคนม,มาน้มองมีใคะระส่ได้ขึ้นมาหาเบิ่งมอนโอ้เกือบน้ำแหง้ง <c> ว <oughs> ่าโอ้ปดละจ,ะจะแสบแล้วนะยังในในสุกทีเดีย,ยล่ะ ปลาดีเก่าโบเกตเป็นเสื้อมองกว่าได้ลายเต่มน้นนี่ก็สิเอาไปแกงละปลาเสืมองได้มานะทุนดแล้วมังนี้เอาลีเียจะแซ่บนะทุกคนแกงปลาบ่เต้เป็นแกงนะ Gang qua gặp Hoca Hoa Cập nguồn là cái cộng xếp cái cộng là cái cộng là cái cộng là cái cái cộng nè cái cộng là กินนะรรำเลยำำใหมเลยฮะหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วกะคอยกสะได้ปักพอนนะทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้คอยกะขอจบลงชั่นี้นะขอขอบใจทุกคนที่ติดตามและก็รฮับส้มคลิปของบ้านละม่อนนะทุกคน